รถชนบักปึง
ลูก ลูกถูกรถชนพี่น้อง
จักสิตายสิยังนี่เลย
หมายคือว่าจั่งซั้นพ่อใหญ่ บ่เป็นหยัง
สุดเจวเรามันกินว่าซ้ำไหนว่าซั่นมันเมาเราหุ่นจังได๋ซั่นนี่แล้วนี่
ได้ปลาไหลมาสามตัวพี่น้องปลาไหลที่เฮาโจมมานี่ครับเฮาสิออมมื้อนี้เฮาสิแกงอ่อมปลาไหลเลยนี่ล่ะจั่งซี้ครับนี่ล่ะนี่พี่น้องสุดท้าย
อ่อมปลาไหลจ้า
มามามาพี่น้องเอ้ยกินข้าวกินน้ำกันเด้อครับให้เพิ่นได้รถเขาก็เคยได้ตัวน้อยตัวใหญ่คือกันเขาบ่หลายหลาย
เอาเลย น้ำมันเลิกอยู่คนออกบ่สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนจ้า
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน
ได้เฮาได้หยังกินเช้ามื้อนี้
สวัสดี เช้าสวยๆนิดนึงพี่น้อง
ขึ้นมาแต่นาพี่น้องเอ้ยไปไล่นกนกกินข้าว
หมู่บ้านไปจมปลามากัน
ได้ปลาไหลเนาะ
ได้ปลาไหลมาสามตัวพี่น้องปลาไหลที่เฮาจมมาแต่จมบ่หลายดอกจมพอได้กินนี่ล่ะจมเบิ่ง
จ้ะพอได้พอได้เฮ็ดกินเฮาไปจมว่ามันสิมีบ่มีเนาะ
อืมแต่ว่าก็ ก็ส่ำสิกินกันได้พี่น้องแต่ว่าสิเอาแบบเป็นหลวงหลายคือเก่าก็ยากอยู่ดอกเพราะว่าตอนนี้น้ำมันยังหลายอยู่พี่น้องแล้วมันพวกผักตบผักจอกอิหยังมันยังกระจายกันอยู่
จ้ะ
แต่ถ้าเราต้องขยันน่ะ
เออ
ต้องเอาแบบหลายๆแต่ว่าเมื่อวานนี่ก็เอาแค่สามก้อนเอง
มันอยู่หลายเนาะ ปลามันก็สิอยู่ไปทั่วแต่ว่าเราสิไปโจมเบิดซุก้อน
แม่น แม่น ถ้าก้อนมันมีเขาเจ้ามาจมนำเขาเจ้าได้ปลาค่อใหญ่ตัวหนึ่งตัวโลกว่าพู้นล่ะก็ได้
<laughs> คือสิร้องคักเนาะ
อู้ตัวใหญ่งามอีหลีเดะ
เออเห็นเพิ่นเอาเข้าไปอยู่
ปลาอ้วนอ้วนพี่น้องช่วงนี้แต่ว่าอันนี้จมสามก้อนก็ได้ส่ำปลาต้มปลาก้อยกันนี่ล่ะ
ได้ปลาน้อยเนาะ
อืมปลาน้อยก็บ่ใหญ่แต่ว่าก็โอเคส่ำเราสิกินนี่ได้กินพี่น้อง
จ้ะ
นี่ครับเราสิออมมื้อนี้เราสิแกงอ่อมปลาไหลมีตะไคร้พริกแห้งหอมแดงแล้วก็หอมบัวแล้วก็คุณเลิศอันนี้เราสิตำเด้อพี่น้อง
จ้ะ
เราสิตำตะไคร้กับพริกแห้งพริกแห้งพริกสดก็ได้พี่น้องหรือผู้ใดมักสไตล์แบบว่าเอากระเทียมเอาหยังมาใบมะกรูดก็ได้แล้วแต่พี่น้องแต่ว่านี่เราก็สิใส่ส่ำนี้เราก็สิตำตำตำนี่แล้วแต่เด้อพี่น้องละเอียดบ่ละเอียดก็แล้วแต่ตำพอแตกๆก็ได้ถ้าเราบ่มีบ่บ่มีเวลาตำเราก็เอาเป็นตะไคร้หั่นแล้วก็กับพริกซอยๆๆแล้วก็มาคั่วเพิ่นก็ได้บ่เป็นหยังตำส่ำนี้บ่ละเอียดปานใดเพราะมันแตกๆงามๆนี่
จ้ะ
ใส่เลย ครับ นี่เราสิปรุงเลยเด้อครับพี่น้อง ผักเราก็สิใส่ส่วนหนึ่งก่อนล่ะ ใส่อย่างละน้อยก่อน แต่หอม หอมแดงผมสิใส่ก่อนเลยเด้อ หอมแดงมันสิแข็ง ใส่จั่งซี้ก่อนเลย ซุมนี้จั่งใส่ทีหลัง สิเน้นเป็นน้ำน้องโชค น้ำปลาพี่น้อง พี่แจ็ค แจ็คไปไหนน้อคือเงียบแท้น้อพี่แจ็ค ส ไอ้ปีใหม่ได้โบนัสหลายบ่น้อ นี่ สิเลยพี่น้อง ใส่ไปก่อนบ่ต้องซิมเด้อพี่น้อง
<laughs> แม่หมวยบ่อยู่
ไม่ใช่มึงบ่อยู่ ถ้าไม่ใช่มึงอยู่ให้เพิ่นมาซิมได้อยู่ อือ นี่เราสิคั่วจนมันสุกพู้นเด้อพี่น้อง สุกประมาณจักแปดสิบเปอร์เซ็นต์พู้นล่ะ เราจั่งสิใส่น้ำใส่หยังอีกเที่ยหนึ่ง
จ้า ไปพี่น้องพาไปเบิ่งทางนี้พ่อใหญ่ปอมงมๆซ่าๆอยู่เป็นหยังพ่อใหญ่คือคือห่มให้ดีคักแน่แท้ ฮะ
โอ้ยสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีทุกผู้ทุกคนครับผมสวัสดีครับ รถชนหมาได้ดูนี่
ลูก
รถชนบักฟึง
ลูก ลูกถูกรถชนพี่น้อง
จักสิตายสิยังนี่เลย
หมายคือว่าจั่งซั้นพ่อใหญ่ บ่เป็นหยัง
พุทธเจ้าเรามันกินว่าซ้ำไหนว่าซั่นมันเมาเรามันจังได๋ซั่นนี่เลยนี่
<laughs> เจ็บคิงอยู่พ่อใหญ่เพิ่นเจ็บคิงอยู่
มาสนซื่อนี่ดิเดี๋ยวนี้
เออไคแหน่บ่ถูกหม้องอันปานใด เป็นนี่นี่เป็นบาดแหน่น้อยน้อย
เตี้ยเอ้ยเตี้ยเหมือก
<laughs> เมาเหล้าอยู่ติงบ่ได้
เขาแล้ว สนกันแล้วเบิ่งเพิ่นซ้ำอ้อยบัดนี้ บ่เพิ่นดื้อบ่เกินเพิ่นนี่นี่
เออห่มผ้าให้พ่อใหญ่หนาว
เผลอ เผลอนี่เขาไปนอนในเฮียนนำเพิ่นกับเพิ่นพ่อเพิ่นน่ะ
อืม
เอ้า
บ่เป็นหยังเมาเหล้าซื่อๆเดี๋ยวก็เซา โอ้
เนาะ
บ่แม่นมันบ่
หม้อไหม้เลย นี่ล่ะจั่งซี้จั่งคัก นี่เราก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะ
จ้า ใส่น้ำก้นครก
บักเบอร์
น้ำล้างครกพี่น้อง
มันกินบ่ได้มันส้มมันเนี่ย <laughs> สิมาชิมเบิ่งจั่งใดมัน
เราก็สิปล่อยเลยพี่น้อง
ชิมบ่ได้ดอกตอบว่าแต่ใส่ก้อยหอย ชิมบ่ได้มันส้มมันเนี่ย
เนี่ยพี่น้อง เวลาเราเฮ็ดอ่อมถ้าได้น้ำไหม้หม้อนี่
ส้มเว้ยเว้า
มันสิหอม
มันกิน
มันสิหอมแล้วก็ช่วยให้กลิ่นคาวกลิ่นหยังก็สิหมดไปก่อน เพราะว่าเรา เรารวนให้พวกเมียกพวกคาวมันแห้งไปเลยนะ บัดนี้พอมันไหม้หม้อเสร็จเราจั่งสิเอาน้ำมาใส่ นี่ล่ะพี่น้อง แล้วเราสิปล่อยเลยบัดนี้ ส่ำนี้โอเคแล้วพี่น้อง อีกหน่อยเราก็ได้เอาผักอิหยังมาใส่เลย
จ้า
แล้วก็ปรุงเลย
เดี๋ยวรอให้หม้อเดือดจักหน่อยจั่งใส่ผักเนาะ
ครับผม
โอ้ หอมหอมพี่น้อง
นี่พี่น้อง
กันผู้ออกได้ฟ้าบ่ห้อง มันบ่แม่นหน้าฝนมาได้ฟ้าบ่ห้อง
ตอนนี้สุกแล้ว แต่เราก็ต้องสิใส่ผัก ดอกสุดท้ายเรา
น้อยๆเข้มๆ
จำเอา
<laughs> โอ้ หอมเหลืองนี่ก็แซ่บเลยพี่น้อง
มามามาพี่น้องเอ้ยกินข้าวกินน้ำกันเด้อครับ
เอาเลย
อันนี้แก้วแก้วนรก แก้วซื่อๆ ใส่แต่หอม น้ำปลาชูรสบักพริกไปสละ นี่เด้อผักกระเดาเด้อครับพี่น้องผู้ใดอยากกินผักกระเดามากินเด้อนี่มันหลายครั้งซะบาทนี่ เป็นปุ่มเป็นงวนอยู่ บางหันมันสั่นแง่จนว่าคอสิหัก
แย่งกัน
เดี๋ยวนี้เอาง่ายอยู่เพิ่นไปถมเพิ่นไปถมขี้ดินขึ้น
เดี๋ยวนี้มันหลาย มันหลายมันหลายเออนี่ล่ะไปยืนปิดเราอยู่นี่ มองเปียวอัน ผักกระเดากับ อยู่กับมองใส่ด่างเนาะมันก็ถือกันเป็นหยังแหล้ว
เพิ่นถมขี้ดินขึ้นเอาง่ายอยู่
<laughs> เนี่ย
เขาเจ้าปรับลานยังไง
บ่ ไปกอง
โอ้เสียเสียเสียดายอยู่ที่
กองกองไว้
อ๋อเขากองไว้ซื่อซื่อ
ยัน
เออกอง
ปกติแล้ว มันมักสิตายที่ขันถมดินอยู่หลายๆ
มันกลายเบอร์มัน
นั่นละเสียดายอยู่ดิ
อืม
คือคือปลูกไว้เพิ่นกับ มันก็มีมาแต่ใดเท่าใดดอกมันก็ได้อยู่ได้กินอยู่ดิ
อืม
ฮะบ่เป็นหยังดอกก็ว่าว่าแล้วเขาเจ้าก็เฮ็ดก็ทำ
อืม เขาเจ้า เขาเจ้าเอาดินไปกองไว้
น้องน้ำบ้านเฮาคักเด้อบาดนี่ ปืนจกเลิกคักอยู่ว่ะ เอาใส่ลำไยจักหน่อยกัน
อืม
เอ้ย มาเด้อพี่น้องเอ้ยให้แน่ให้แน่กินข้าวเด้อลูกเอ้ย ให้แน่ในหมู ตัวในโต๊ะตัวรักยัดได้ยัดมามาเพื่อนมา ตัวทุกผู้ทุกคนล่ะครับ เกิดเบิดทุกคนล่ะครับเฮา มื้อนี้เฮากินอ้อมปลาไหลเด้อพุ่น อ้อมปลาไหลไปโจมเมื่อวานนี่ล่ะสั่นอยู่ว่าซั่น เขาเจ้าก็ไปโจมคือกันมันมันวันอาทิตย์เนาะ
โอ้
ม่วนว่าซั่น
เพิ่นได้บ่แม่นตัวน้อยเดะปลาไหลอะวาน
โอ้ยบ่เป็นหยังดอกดีแล้วให้เพิ่นได้โลด เฮาก็เคยได้ตัวน้อยตัวใหญ่คือกันเฮาบ่ได้ว่ากัน
เบิ่งคักอะ
อืม
ปลายังอยู่น้ำลึกอยู่
โอ้ยหลายหลาย
น้ำมันเลิกอยู่ คนเอาบ่ทันได้
เพราะว่าหม้องเพิ่นไปจมมันเป็นน้ำลึก
อืม
เออ
จมแล้วลากเข้ามาเราเอาบ่ได้แหล้วเนาะสามคน
<chuckles>
ลอยน้ำบ่ บ่ผ่านเลย
เทิงเพิ่นนั่น ด่างเพิ่นมันบ่ดี มันสิหลุดออกหลายอยู่ดอก ช่วงที่เพิ่นเฮ็ดทีแรก
แต่ก่อนนี่ไปเลิงนี่เขาเขาเอิ้นว่าไปเลิงบ่แม่นบ่แม่นไปโจม
เออ เออ ไปเลิง เลิงผักอีตบ
เนี่ยสิบ่มีผ้าซ้อนดิ
อืม
มีผ้าซ้อนจังซี่ดิ แต่เฮาดึงขึ้นมามันสิฟังเริ่มๆดอก
เออ
เฮาสิเอาผักปอด ทิ่มไว้ออกสองข้างสองข้างสองข้างแต่ว่าคันเฮ็ดแล้วท่าไผท่ามันนี่
อา
ห้ามเบลท่าของกันบาดนี่
อ๋อ
เด้อเอาเอาเสียกล้วยดิ เสียกล้วยยาวๆพุ่นน่ะเฮาก็ลอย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 ไปไปมัดไว้เราดึงสองข้าง ให้หมอฟังเขา ยู่ขึ้นถึงดินหมดน่ะน้ำมันสิไหลจ้าออกทางล่าง ให้ว่ากบกับปลาดุกใหญ่ปลาคอใหญ่นี่ว่าเว้ยเต็มอยู่ มันบ่มีผาแหล่จังซี่ดอก อย่างดีก็แห
อยู่นี่ก็สิหลายอยู่ดอก แต่เดี๋ยวให้ รอให้ เอ่อ
อืม
น้ำบกคักคัก
น้ำบกกว่านี้ก่อน
เทิงมันน้ำเลิกแล้วพี่น้องคนเอาบ่ได้
ครับ
ผักกระเดา กินกันมันสิกินมาทันพี่น้องผักกระเดานี่ แปลกแล้วผักกระเดานี่เป็นเป็นพร้อมกันหมดดิ ผักกระเดายาวกู
คันยามบ่มีพากันถามหาคักคัก พอมีแล้ว โอ๊ย ปล่อยให้บาน
เฮ้ย พอดีตัวนี้แม่ผักกระเดาต้นนี้แม่
ต้นใดพ้อ
มันบ่
ต้นอยู่ทางเฮียนแล้ว
มันบ่ขมบ่
บ่พอดีพอดีเลย
ผมก็เอาแต่ต้นนี้ล่ะมากิน ยามผมเก็บ
เฮ้ยผมบ่ขม
อยู่กู่ อยู่กู่ทันได้เป็นปานใดแหน่
โอ้ยเป็นคักโพด
อยู่กู่น่ะ น่าสิเป็นทีหลังหมู่อยู่เดะ
บ่ มันเป็นก้อนอยู่ต้นอยู่ในโกอยู่หั้น
นะ ใส่
เบิ่ง
นั่นแหละแซ่บกันพี่น้อง บ่เป็นหยังดอกเมาแล้วผมก็นอนสลับเพราะว่า ผมแล้วธุระแล้ว เมื่อเช้านี่ไปเอารถขึ้นมาจากนะ เอ้ยรถแล่นดินแห้งบ่แม่นแนวนั้นมันแล่นยากเนาะ ตึงตังตึงตังอยู่ ฮะว่าเป็นกระใสห้อง ดึงเข้าไป โอ้ออมแซ่บเลยวะ นี่แม่ออมปลาไหลมันยังแม่นนี่
โดนโดนยังได้กินเนาะ แต่กี้มันกินซุมื้อเนาะ <laughs>
เนี่ยมันออมที่แซ่บบักคักเรียกปลาไหล
แต่กี้มันกินซุมื้อ มันก็เลยบ่ปานใด
ก็ได้ให้ฝากพี่น้อย นายน้อยอีสานฟิชชิ่งอยู่
เออได้ให้พ่อหน่อยบ่
ของไกล ปลาไหลใส่นั่นล่ะใส่รู
อืม บ่หมานย้อนหยังติ ตัวใจไปใส่บ้างแล้วบัดนี้เอาบ่ได้ น้ำขึ้นมาท่วมบกก็บ่เป็นบัดนี้ เพราะว่า เฮาสิไปมุดหาไหนมันสิเห็นติมันบ่หั่น
ตอนในป่าเขาเขาเจ้า
อืม
บ่กล้าลุยเขาแล้วนะ <chuckles> อยากให้เจ้าเว้าให้
บ่เป็นหยัง เพราะว่าเดี๋ยวมันก็ได้คือเก่า มันเบิดบ่เป็นดอก เคยเห็นอันนี้ไปแทงปลาไหล ไปแทงอันไปแทงหน้าเดือน เดือนห้า ว่าบ่เป็นตาไปเอาแก่แล้วบ่ได้คือเบิ่งนี่ก็เป็นตาลิตวด โอ้โพงเพิ่นใหญ่ดิเพิ่นนึกขึ้นน้ำฟังอันฟังสร้างโพงบักใหญ่ซะเปีย ให้ว่าเบิ่งแต่อันขี้กระเดียนน้ำภาษาไทยเขาเจ้าสิเอิ้นขี้กระเดียนน้ำเนาะ บ้านเฮาสิเอิ้นขิงแท้ ตัวนี้น้อยแดงๆแม่
อ๋อเพิ่นออกลูกนะ
ฝ้ายขึ้นแม่ป๊า ดแม่นเป็นปวกอาฝะ แท้คักเด้อปลาไหลมันโตยาวบัดนี้มันไข่หลาย ไข่หลายกว่าบ่คอ อืมก็เดากินดิบแซ่น้ำปลาอยู่แซ่บหรอ อืม คำหนุส้วมเลย ผักกระเดายาวพู แรงนี่พาเอาบอก ฝ่าไม้ไปลงเนื้อมาแรง น้องเอ้ย สิคักอยู่มันพอฝอยถามหาบ่แห้งแล้ว ไปใส่น้อไปใส่น้อนั่นสิว่า
ขี่รถมาถามดีกว่า
<laughs>
เขาย้านด่างมาแล้วแม่นบ่
พ่อไปไส พ่อไปไสคือบ่ไปสยาม
ถึงกันนี้บ่หรอกก็เต่านี้เต่านี้นี้เต่าไกลบ่ได้
เขาบ่มีหมู่
เต่าย่านเลี้ยสลม เต่าย่านเต่าตายน้ำ
คันลม แต่ว่ามื้อนี้บ่ลม มื้อวานนี้เป็น เป็นก้าวลมบักคักเลย
ก็เรียกว่า บ่ตายดอกพอสำหรับพอไหวสำหรับ ใส่เสีย เงินกู้ชีพอยู่สิไปตายจังไดนี่สำหรับ
เรือไม้ เรือเหล็กเพิ่นเนาะ
เดี๋ยวเพิ่นอายุหลายอยู่ดิบ่มันอายุน้อยๆเด้
มีหัวเดียว
หัวมันออก
<laughs> มีหัวเดียว
<laughs>
มีหอยทวงอยู่ไหม
เรามัด
โว้ย เรือไผคือบ่ซ่อมแท้วะ <chuckles>
เราถามมือว่า เรียนนี่เรียแบบนี้มันมันเป็นไดพะนว่า
เพิ่นขี่บ่ได้ดอก
มันดีหรอกครับผม
ถ้าเพิ่นอยู่คนเดียว
พ่อฝอยดอกตะกี้ผมซื้อเลี้ยไม้ซื้อมาเข้าเดียว แล้วเลี้ยไม้มันต้องตีตะปูดินั่นบ่
อา
บัดนี้ ไม้กับตะปูกับน้ำมันถือกันได้ยังไดบัดนี้ มันเข้าสนิมบัดนี้
อืม
เข้าสนิมตะปูขาดหีหัวบัดนี้
อืม บัดนี้ยามเราไปซื้อ อั่น แนวมา อั่นมายาก็แพงเดะ
เออ อืม
แพงอยู่เดะ แนวมายา เบิดเทื่อละสี่ร้อยห้าร้อยพู้นเดะ
เลยซื้อเหี้ยพลาสติกโอ้ยเจ้ามันดีครับแต่หาซื้อจักปีหรอบุญ
โอ๊ย หกเจ็ด ปีแล้ว
แต่บ่ทันเฮ็ดนี่ดีนี่
เออ
ฮอดแตะบุหัว
ส เก้า
พ่อบอกว่าคือดีแต่มันคือคือบ่หัวพุ่นน่ะ
ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง ยี่สิบสาม
จักผมก็บ่ฮู้คือกันมันบ่หัว
ปีนี้ พ.ศ. ยี่สิบสามหรือยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่เดะเนาะ
แต่ปีมันทนมากับสุดใจสุดนั่น
ห้าปี
บักโดนพุ่นน่ะ
ห้าปี ห้าปีเกือบหกปี ห้าปีหกปี
คำเลี้ยใหม่ดิเลือกเตียแล้วแก้ขึ้น ไปยา
สี่ปีกว่า
อืม ดีพิกันเคยดี ลมก็ลมบ่เป็นบัด หัวก็บ่หัว ถ้าบ่ใส่กุญแจนี่เอาไว้หม้องนึงไปหม้องนึงบัดนี้เด็กน้อยเรียนบัดนี้โอ้ยพี่น้องเอ้ย <laughs> แต่ลูกหลานเฮานี่ล่ะไปเล่นไปหยังก็ได้เด็กน้อยเนาะเขาสิไปถือ โทษกดเจียงก็บ่ได้
เรือเทศบาลเพิ่นเอาหนีแล้วบ่
ก็บ่เห็นจักเที่ย
เงาขึ้นมาแล้ว
ติ
เดี๋ยวอบต
ไปขี่โตโน่แล้วพาหมู่ไปเล่น
ไปถามเพิ่นอยู่เปียวน้ำกินอยู่อบตไปถามเพิ่นอยู่ว่าเอาบ่เรียกซั่นว่าท่านบ่เอาผมจะเอาเด้ซั่นว่า
ติ เออ
มึงเอาอยู่อยู่บ่มาเอาขึ้นมาไว้แล้ว
<chuckles>
<laughs> เดี๋ยวบักใหญ่เนาะ
เอาไว้เอาไว้ท่าช่วยพี่น้องยามน้ำท่วม
เออ ตาขนาดเลยวะเดี๋ยวใหญ่มั้ย มันบ่ใส่กุญแจเด็กน้อยก็ไปปล่อยซะในไปพวน ไปนำเอาอยู่หางน้องอีดอกมัน <laughs> มันปลิวไปอ่ะ รถส้นบักปึงบักขนาดบักปึงมันนั่งเป็นตาหัก
เพิ่นหาวติ
เจ้ พี่เต้มาเบิ่งหมาเด้อ
อืม เอายามาใส่เด้อ
แม่น ให้พี่หมึกอะหายามาเด้อ
เออ ส้นก็ส้นงักโพดมาอะไร
ซื่นแล้ว เซาเมาแล้ว <laughs> อยากลงติบัดอยากลง
เงินเพิ่นเมาเหล้าบุ
อยากลงแล้ว
เจ็บขาอยู่
ซ้ำใน
เดี๋ยว ๆ ลูก เดี๋ยว เดี๋ยว โอ๊ะ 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 สิตก สิตกลูก
อืมเจ็บตื่นเลย
ตื่นอยู่ตื่นอยู่
โอ้ย
อ้าว พ่อใหญ่บัด
ปึงปึง
เพิ่นอยากลง เพิ่นสิถึก อยากกินข้าวแต่ใด หิวข้าวแต่ใดบุ
เออเออใครแน่แล้ว
โอ้โอ้
เออ
โอ
โอ้ตะกี้มีสี่ขาบัดนี้มีสาม
้ย่างได้อยู่ <laughs>
<laughs> ปึงมีสามขาแล้ว
เฒ่าได้แหน่อยู่ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ว่างหั้นเพิ่นเมาซื่อ <laughs> เพิ่นเจ็บคิงอยู่
เออ
เจ็บ
บ่เมาในสุดใจเอาเราให้กินเครื่องแก้วบ่เนาะ
เจ็บนำเพราะว่ามันย่างบ่ได้เลยเดะ กินข้าว ปลาไหล
<chuckles> เออ
บ่ตายบ่ตายกินเขาแล้ว
เออ
เออ เอาพ่อใหญ่บัดนี้เอา
กินเขาได้แล้ว
เอา
โอ้
เพิ่นอยากกินข้าว เพิ่นหิวข้าว เพิ่นอยากมา เอาพ่อใหญ่บัดนี้ <chuckles>
ลูกพ่อปอม ลูกน้ำเต้าว่าแต่เปิดกุญแจอันเงียนปั๊บ ขึ้นไปนอนทั้งเปียหม่องพ่อนอนเบิ่งโทรทัศน์บัดนี้
เออ
เฮิมห้ามมือห้ามเผลอว่าเดี๋ยวขอไปนอนในบ่อนบัดนี้เนี่ยมันก็สิได้ตีกันอยู่เนี่ย ขาสี่พังดังเลย
เจ็บ
เอา ลามิซีเอาเอาขาทิ่มก็ได้ให้มันเหลือสามก็พอ เอาครับพี่น้องมื้อนี้เฮาก็กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็เว้านัวหัวม่วนไปทุกสิ่งทุกอย่างเด้อครับ ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องที่แนวใดเฮาเว้าบ่ดีบ่ม่วน หรือว่าเว้าบ่ถูกต้องบ่ถูกหูถูกอกถูกใจของพ่อแม่พี่น้องเฮาทุกผู้ทุกคนก็ ขอโทษหลายๆเด้อครับสำหรับมื้อนี้ที่ทำให้เกิดเฮาก็สิกล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องกันเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ